น้องทำอะไร
ทำเรียนน้องเนี่ย
ฮะ อันนี้พี่กีตาร์ทำอะไรครับ
ทำหุ่นยนต์
อ่ะ present หน่อย
ทำไวเลยนะ
อ่ะ present หน่อยครับทำอะไร
ทำหุ่นยนต์
ยกให้หน่อยยกดูขาหน่อยครับ
กีตาร์ทำไซเบนเทส โตแน่ไซเบนเทสอะได้เจอแน่ไซเบนเทสอะ เจอแน่
ไหน
ไซเบนเทส
ของเพียบเลยน้องลูก้าทำอะไรครับ
กีตาร์ต่อไซเบนเทส
น้องลูก้าทำอะไร
อุ้ยมีปลาด้วยน้องมีปลาด้วยมีปลาด้วย
ก็เป็นลูกสาว
ตื้อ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  ตื้อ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 
ใกล้จะเป็นหรือยัง
ครับ ตื้อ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 
บับเบิ้ลบีใช่ไหมว้าว
ใช่ อันนี้มันคือ ใส่เป็นเทส ใส่เป็นเทส ใส่เป็น นี่คือใส่เป็นเทส ใส่เป็นเทสโอ้เว่ ใส่เป็นเทสมาแล้ว ใส่เป็นเทสหัวลำโพงนะเนี่ย
หน้าตาหน่อยครับ
หัวลำโพง
หันหน้าให้แม่ดูหน่อยครับ
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ
อันนี้คืออะไร
ไฟเป็นเทส
เนี่ยครับไอตัวเนี้ย
เครื่องบินครับ
ชื่อว่า
เครื่องบินไอพ่น
โอเค
ตัวแล้ว ก็ตัว นุ่น
พี่ต่อไฟเป็นเทส
ก็ตัวเทส
เฮ้ยลูก้าต่อไฟเป็นเทสไม่เป็นหรอก
ก็เป็นดี
เป็นไม่เป็นหรอกเนี่ยพี่ต่อ พี่สอบไฟเป็นเทสอยู่เนี่ย ใส่เป็นเทสครับ
มาดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้โห เยี่ยมมากเลยแต่ยก
ดูนี่แม่ดู
ชื่อว่า
ใส่เป็นเทส
แล้วก็อีกลำหนึ่งเอามายืนคู่กันกับอีกลำนี้ โอเค เยี่ยมมาก ยกมือดิ ยกนิ้ว เยี่ยมมาก โอเค เก่งมากเลย
นี่มั่ง
นี่ต่อไปใส่เป็นเทส
เอ้าเนี่ย